ผมอาทิตย์มาวอนยันซุ้มเจ้าน่ะลืมลายเดละน้อง ไล่รอยยิ้มแฟนทั้งหลายผมได้แสนปราบเปลื้มยังจำได้ แม่นบอกใคร
เออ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 
โอ้ยบอกอีกเถื่อ เด้อน้องอายบ่ฮักพิงไปทางใด
ได้ละ
และขออยู่ในวงการร้องกองแฟนทุกวันเมือง และคือสัมพันธ์ยังฟังแน่นหากบอลมีแฟนแฟน พวกพี่น้องบ่เปิดนายและมีที่แกนแฟนหญิงชาย ขอขอบคุณเด้ออีกครั้งยังจำได้ แม่บ่ลืมโอ้ยเด้น้อ โอ้ย ละนาง
ขอพระองค์เชิญประทับณบัลลังก์เหลี่ยมแม่แม่พระเจ้าค่ะ เอาทรงพลัง
ลาซาสอเลยโอ้สุดยอดเลย
ก็ตกพระราชวังพระเจ้าค่ะ หายพระราชไข่แล้วอย่าเอาเราเอายามาหล่อแล้วเป็นเด็ดขาดนะชุบดีทั้งหลาย
ผู้เริ่มนำตั้งไว้ราชาเนี่ยผู้ใจดีไม่สีขึ้นนันทาอยู่มาเกียมยอง
ถวายบังคมเพคะ
ปิ่นทองคือเจ้าโลกชายเดียวของพ่อแม่หน้าตาดีแท้ๆแต่เมียซ่อนหาบ่มีข้าพเจ้าเองคือเจ้าเมืองภูวดลได้ปกครองเมืองพิลามาก็นานหลายฟ้าหลายปีประชาชนนี่อยู่เย็นกินดีเต็มไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารน้องนันทาเอ๋ย
เพคะเสด็จพี่
เราสองคนก็มีเปรียบเสมือนไว้ใจฟังนางไก่ห่วยจักสิไข่วันนี้และวันพรุ่งนี้พี่ก็เลยคิดไว้ละเข็มหน้าร้านตอนนี้ปิ่นทองเนี่ยเป็นบ้านแล้วสมควรจะพิเศษสมรสได้แล้วหรือว่าน้องคิดว่าแนวใดล่ะ
ละว่าโอ้นอ นั่นได้เองกะกัดกุ้งคือไฟสมแม่ฮอนเฮ พี่น้องบ่มีหญิงในหัวใจบ่าวเท้า จากสิเบาว่าจังได้ แต่ละมือมีแต่ใดไปเล่นว่าวกับเสนา หรือว่าสีพันยา ว่าปินทองบ่ทัน เสด็จพี่เพคะ
อันใดล่ะ
เรื่องนี้มอมฉันคิดว่าพอปินทองเองน่ะคงสิพอท่านได้พบพอเนื้อคู่จังสันละเพคะเสด็จพี่
เจ้าค่ะ
อืมน้องคิดเช่นนั้นคือ
เพคะเสด็จพี่
ละพอได้ฟัง เสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ
อันใดคุณมึงเลย
โอ้โห ป้าดออกมาเดี๋ยวนี้มันฉันไม่ได้ออกน้ำสองมือ อุ้ยเดี๋ยวแยบแยบว่ามันผ่านสื่อไหม พระองค์เอ๋ย ตอนนี้แปลกแปลกแล้วฝูงหมูปลาโหลดจะติดทำสันไหนจะสิคือข้วยตู
โอ้สร้างว่าแท้
มอมฉันมา
ว่าแนวใด
หาพระราชธิดาหรือมาหาพระราชเมียให้โอรสเป็นทองได้แล้วพระเจ้าค่ะ
อืม
ให้กูเสียพระโอรสเป็นทองชักเบ้าเล่นไปมือ
เล่นว่าวเล่นว่าว
เป็นสิ่งที่ว่าดีเดี๋ยวมอมฉันจะไปรับพระพระโอรสขึ้นมาเป่าเขาเสด็จพ่อเสด็จแม่เป็นอย่างมันจะนอนตื่นสวยกับผู้คนอีกอะไร เฮ้ย นิสัยอ่ะท่านบ่เอิญบ่อยากลูกอีหลีตัวหลังเนาะ พระองค์ พระองค์มาสิแม่ เสด็จพ่อเสด็จแม่ขายอยู่นี่แม่ เอ๊ะแห่งบ่มีเสืองอยู่นี่อยู่นี่ไม่ฮอตเก่น้อยหัวโป
คุณมึงเอ๋ย คุณมึงเอ้ย
พระเจ้าค่ะ
เขาเป็นโอรสนี่นะบอกดี
มา สิเขามาบ่เลย แม่นบ่ทีละ
ๆจะเจอ ว่าอกน้อเอาให้ ย้อนคิดหลายน้ำแฟนเพิ่น แก้มเปิ้นเปิ้นละเกิน เขินจนปิดละมอมยามน้องดอกสองมา อยากมีบอลบังแต่เด้เด้มา สิเสกเป่าให้นางลง เออ เออ เออเออเออ
มาดีแท้วะ
โอมละรวยรวยโอม ให้นางลงและน้ำอาย
ไม่ใช่ว่าท่านเช่าเมาอยู่สูง
สุภตา พระรถเก่งทอง คำคืนนี้มอบหมายหน้าที่กับพระเอกหนุ่มเสียงเจือจรัสวัดศิวดล
วัดศิวดลสวัสดีครับ ขอเสียงพี่น้องคนสิรวยไปหนาดังๆแน่ๆ แน่น้องสาวทางนำคำนั่งลมจะแล้วก็เสียทาในแล้วจะยิ้มแย้วแจ่มใสแม่แฟนไปประเดิน ใจแค่โอแซ่บ่ไหวซ้ำเป็นไอ้แท้น้องก็เสยใจได้ก็ต้องหาผ่านแต่อย่านักตักน้องฟังแล้วยิ้มเห็นสายตาเปรียบเป็นยิ้มใส่มายิ้มใส่แม่นางเอ้ยจะเดินไปไม่ที่เบือนใส่ไต่หางโคเตลาบัญญัติเห็นตะวันปัดผ่านใจใจไต่ลงทันทีก็มีมนต์ดังคุณแผนก็มีมนต์ดังคุณแผนตั้งแต่มีแฟนแล่นนำตามมาจะเบาไรคนตาตาจะเบาไรคนตาตาให้แก้วตาลงหัวกะว่า จะทำให้เธอรู้สึกว่าลึกๆข้างในใจชายรู้ไหมมันกระวนกระวายรบกวนในหัวใจจริงๆสิ่งแต่น้อยค่อยทักแฟนมันละผสมเป็นเป็นบ่มียามมันไหวว่าแต่ได้สนเดบ้างแม้นสิได้เลยยังบ่ฟังนับตักดอกมันละกองทักใจกับพี่ของบ่มองมานี่ขั้นบ่ได้เสียดายเพื่อบางล่างเปียวลองจองสายแต่ต้องเตรียมบอกคุณนายเพื่อนเดียวเพื่อนนายเพื่อนนายเพื่อนเดียวเพื่อนนายเพื่อนนายแต่เป็นแฟนผู้ใดบ่ได้กันเอาดียิ้มที่กะยี่ใจบังเปิงมายิ้มที่กะยี่ใจบังเปิงตรงตะฟังเสียงใจผู้ชายท่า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 เดี๋ยวจะไม่ไปตะแฟนน้องตามมา ฟังนะเจ้าก็ก็หอมน้ำน้อจะมาไงน้ำน้ำไอ้อยากทำมาเห็นน้ำใจสีกินจะมีจังใดใจบอกไอ้สิไว้ก่อนทนหัวใจบอกไอ้สิไว้ก่อนทนหัวก็จะว่าหักช่วยไหลผัวมาหาไอ้เจ้าก็มาหาไอ้มาหาไอ้เด้อหาไอ้ ขอบคุณครับ
ฝากลุ้นส่งต่อที่พระเอกหนุ่มแชมป์ สี่สิบห้า สมัยรายการครับ หรือว่าเพลงชิงหลุดมนชานนท์
สาวคนงามเจ้ามาฟังลำกับไผนอ มีไปนอคนที่มา เป็นคู่มากับแฟนหรือว่ามากับหมู่พี่อยากจะรู้ว่ามีแฟนหรือยัง